โชคดีเหลือเกินค่ะที่คุณเปิดมาเจอคลิปนี้ ในช่วง 5 นาทีแรกของวัน เป็นช่วงเวลาที่มีค่ามากที่สุดที่คุณจะฝึกจิตใจ ตั้งสติ นึกและดึงดูดสิ่งดีๆ เพื่อให้จิตของคุณอยู่ในพื้นที่ของการสำนึกรู้คุณ และเริ่มต้นของเช้าวันใหม่ด้วยเรื่องดีๆ เพื่อจะทำให้คุณโชคดีตลอดทั้งวัน คุณต้องเริ่มต้นเช้าวันใหม่ ด้วยการพูดคำว่าขอบคุณ หลังจากนั้นหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ คุณสามารถทำซ้ำกี่รอบก็ได้ เพื่อที่จะให้คุณรู้สึกผ่อนคลาย หลังจากนั้นคุณสามารถฟังคลิปนี้ไปพร้อมกับการทำกิจกรรมอย่างอื่น ไปพร้อมๆกับการระลึกจิต และกล่าวคำต่อไปนี้ ฉันขอขอบคุณเช้าวันใหม่ที่ฉันได้ตื่นลืมตา ฉันขอขอบคุณที่ฉันยังมีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง ฉันขอขอบคุณร่างกายของฉันที่แข็งแรง ฉันขอขอบคุณร่างกายของฉันที่ยอดเยี่ยม ฉันขอขอบคุณวันอันวิเศษของฉัน วันนี้เป็นวันที่ฉันโชคดีทั้งวัน วันนี้เป็นวันที่ฉันจะพบเจอแต่คนดีๆ วันนี้เป็นวันที่ฉันจะเดินทางไปที่ไหนก็สะดวกสบายอย่างยิ่ง วันนี้เป็นวันที่ฉันจะเจอแต่กัลยาณมิตร วันนี้เป็นวันที่ฉันได้รับพลัง ทั้งพลังที่ฉันมองเห็นและมองไม่เห็น วันนี้เป็นวันที่ฉันจะโชคดีเกี่ยวกับเรื่องเงิน วันนี้เป็นวันที่ฉันจะโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของการงาน วันนี้จะมีคนนำโชคดีมาให้ฉัน วันนี้เพื่อนร่วมงานและกัลยาณมิตรคนดีๆรอบตัวฉัน ให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลฉันในทุกเรื่อง วันนี้ที่ทำงานของฉันจะมีเรื่องโชคดี วันนี้ฉันรู้สึกร่ำรวยมั่งคั่งแล้ว วันนี้ฉันรู้สึกประสบความสำเร็จ วันนี้ฉันมีอาชีพที่มหัศจรรย์ ไม่ว่าฉันจะทำอะไร สิ่งเหล่านั้นนำมาซึ่งเงินทองให้ฉัน ขอบคุณที่วันนี้ฉันจะได้รับข่าวดี ขอบคุณที่วันนี้เงินจะมาหาฉันง่ายๆ ขอบคุณที่ฉันได้รับความรักจากทุกคน ขอบคุณที่ฉันได้รับความปลอดภัยไม่ว่าฉันจะเดินทางไปที่ไหน ขอบคุณที่มอบศักยภาพที่ดีให้กับตัวฉัน ขอบคุณที่ทำให้ฉันได้สร้างประโยชน์ให้กับโลกใบนี้ ขอบคุณที่ทำให้ฉันมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ขอบคุณที่ทำให้ฉันได้รับความรัก ความเมตตาจากเพื่อนมนุษย์ จากเพื่อนร่วมงาน จากคนดีๆรอบตัวฉัน ขอบคุณที่ทำให้ฉันได้มาอยู่ในเส้นทางชีวิตที่ราบรื่น ขอบคุณที่เงินทองหลั่งไหลเข้ามาหาฉันจากทุกทิศทุกทางอย่างไม่คาดคิด ขอบคุณที่วันนี้อาชีพและการงานของฉันราบรื่นประสบผลสำเร็จอย่างที่ฉันคาดหวังไว้ ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้เรียนรู้เติบโตในทุกๆด้านของชีวิต ขอบคุณที่ฉันได้เข้าใจให้อภัยและปล่อยวาง ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้รับความรักจากทุกๆคน ขอบคุณเรื่องดีๆที่มาหาฉันทุกๆวัน ขอบคุณ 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 ฉันขอขอบคุณวันอันวิเศษของฉัน วันนี้เป็นวันที่ฉันโชคดีทั้งวัน วันนี้เป็นวันที่ฉันจะพบเจอแต่คนดีๆ วันนี้เป็นวันที่ฉันจะเดินทางไปที่ไหนก็สะดวกสบายอย่างยิ่ง วันนี้เป็นวันที่ฉันจะเจอแต่กัลยาณมิตร วันนี้เป็นวันที่ฉันได้รับพลัง ทั้งพลังที่ฉันมองเห็นและมองไม่เห็น วันนี้เป็นวันที่ฉันจะโชคดีเกี่ยวกับเรื่องเงิน วันนี้เป็นวันที่ฉันจะโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของการงาน วันนี้จะมีคนนำโชคดีมาให้ฉัน วันนี้เพื่อนร่วมงานและกัลยาณมิตรคนดีๆรอบตัวฉันให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลฉันในทุกเรื่อง วันนี้ที่ทำงานของฉันจะมีเรื่องโชคดี วันนี้ฉันรู้สึกร่ำรวยมั่งคั่งแล้ว วันนี้ฉันรู้สึกประสบความสำเร็จ วันนี้ฉันมีอาชีพที่มหัศจรรย์ ไม่ว่าฉันจะทำอะไร สิ่งเหล่านั้นนำมาซึ่งเงินทองให้ฉัน ขอบคุณที่วันนี้ฉันจะได้รับข่าวดี ขอบคุณที่วันนี้เงินจะมาหาฉันง่ายๆ ขอบคุณที่ฉันได้รับความรักจากทุกคน ขอบคุณที่ฉันได้รับความปลอดภัยไม่ว่าฉันจะเดินทางไปที่ไหน ขอบคุณที่มอบศักยภาพที่ดีให้กับตัวฉัน ขอบคุณที่ทำให้ฉันได้สร้างประโยชน์ให้กับโลกใบนี้ ขอบคุณที่ทำให้ฉันมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ขอบคุณที่ทำให้ฉันได้รับความรัก ความเมตตาจากเพื่อนมนุษย์ จากเพื่อนร่วมงาน จากคนดีๆรอบตัวฉัน ขอบคุณที่ทำให้ฉันได้มาอยู่ในเส้นทางชีวิตที่ราบรื่น ขอบคุณที่เงินทองหลั่งไหลเข้ามาหาฉันจากทุกทิศทุกทางอย่างไม่คาดคิด ขอบคุณที่วันนี้อาชีพและการงานของฉันราบรื่นประสบผลสำเร็จอย่างที่ฉันคาดหวังไว้ ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้เรียนรู้เติบโตในทุกๆด้านของชีวิต ขอบคุณที่ฉันได้เข้าใจให้อภัยและปล่อยวาง ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้รับความรักจากทุกๆคน ขอบคุณเรื่องดีๆที่มาหาฉันทุกๆวัน ขอบคุณ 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 ฉันขอขอบคุณวันอันวิเศษของฉัน วันนี้เป็นวันที่ฉันโชคดีทั้งวัน วันนี้เป็นวันที่ฉันจะพบเจอแต่คนดีๆ วันนี้เป็นวันที่ฉันจะเดินทางไปที่ไหนก็สะดวกสบายอย่างยิ่ง วันนี้เป็นวันที่ฉันจะเจอแต่กัลยาณมิตร วันนี้เป็นวันที่ฉันได้รับพลัง ทั้งพลังที่ฉันมองเห็นและมองไม่เห็น วันนี้เป็นวันที่ฉันจะโชคดีเกี่ยวกับเรื่องเงิน วันนี้เป็นวันที่ฉันจะโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของการงาน วันนี้จะมีคนนำโชคดีมาให้ฉัน วันนี้เพื่อนร่วมงานและกัลยาณมิตรคนดีๆรอบตัวฉัน ให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลฉันในทุกเรื่อง วันนี้ที่ทำงานของฉันจะมีเรื่องโชคดี วันนี้ฉันรู้สึกร่ำรวยมั่งคั่งแล้ว วันนี้ฉันรู้สึกประสบความสำเร็จ วันนี้ฉันมีอาชีพที่มหัศจรรย์ ไม่ว่าฉันจะทำอะไร สิ่งเหล่านั้นนำมาซึ่งเงินทองให้ฉัน ขอบคุณที่วันนี้ฉันจะได้รับข่าวดี ขอบคุณที่วันนี้เงินจะมาหาฉันง่ายๆ ขอบคุณที่ฉันได้รับความรักจากทุกคน ขอบคุณที่ฉันได้รับความปลอดภัยไม่ว่าฉันจะเดินทางไปที่ไหน ขอบคุณที่มอบศักยภาพที่ดีให้กับตัวฉัน ขอบคุณที่ทำให้ฉันได้สร้างประโยชน์ให้กับโลกใบนี้ ขอบคุณที่ทำให้ฉันมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ขอบคุณที่ทำให้ฉันได้รับความรัก ความเมตตาจากเพื่อนมนุษย์ จากเพื่อนร่วมงาน จากคนดีๆรอบตัวฉัน ขอบคุณที่ทำให้ฉันได้มาอยู่ในเส้นทางชีวิตที่ราบรื่น ขอบคุณที่เงินทองหลั่งไหลเข้ามาหาฉันจากทุกทิศทุกทางอย่างไม่คาดคิด ขอบคุณที่วันนี้อาชีพและการงานของฉันราบรื่นประสบผลสำเร็จอย่างที่ฉันคาดหวังไว้ ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้เรียนรู้เติบโตในทุกๆด้านของชีวิต ขอบคุณที่ฉันได้เข้าใจให้อภัยและปล่อยวาง ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้รับความรักจากทุกๆคน ขอบคุณเรื่องดีๆที่มาหาฉันทุกๆวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ